ความเดิมจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำการพาผู้เล่นยุคเก่ามาเวียดกับผู้เล่นยุคใหม่นะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่น Dark+Shisui นะครับนะซึ่งผมต้องบอกกันเลยว่าผมไม่ได้เล่น Dark+Shisui มาประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มๆเลยนะครับก็คือไม่ได้ซ้อม Dark+Shisui มาประมาณ หนึ่ง เดือนเกือบ สอง เดือนได้นะครับนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะเอา Dark+Shisui เนี่ยกลับมาวัดเชิงกับผู้เล่นยุคเก่าดูนะครับนะซึ่งคนที่ผมเอามาเนี่ยก็จะเป็นอดีตลูกแคน King of Duo เก่าทั้งนั้นเลยนะครับนะที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเมื่อก่อนนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวมาดูซิว่าผมยังจะเล่น Dark+Shisui ยังพิ้วอยู่ไหมซึ่งไม่ได้ซ้อมมา หนึ่ง เดือนถึงสอง เดือนมันอาจจะมีตกไปบ้างแต่เราก็มาลองดูว่าจะเป็นยังไงโอเคก่อนไปรับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับผม
โอ้อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าวอ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวลหนึ่งถึง สองพันสี่ร้อย ได้โปรโมชั่นแถม สาม หมัด วี สอง และดาบสุ่มมีบริการรับทำหมัด วี สอง ทุกหมัดราคาถูกด้วยและมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับผมอ่ะโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยครับผม Shiro Kung จะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะโอเคก็ในวันนี้นะครับผมจะเอา Dark+Shisui นะครับนะอดีตเซตลูกรักแจ้งเกิดของผมนะครับกลับมาเล่นในรอบ หนึ่ง เดือนเกือบ สอง เดือนซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ได้ซ้อมไม่ได้วอร์ม Dark+Shisui เลยนะครับนะแต่ว่าวันนี้จะเอากลับมาเล่นมาเจอกับน้องๆผมในยุคเก่านะครับที่เคยเป็นอดีตแคน King of Duo มาก่อนนะเออเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะเล่นได้พิ้วไหมนะครับนะถ้าเกิดผมเล่นได้ไม่พิ้วเหมือนเดิมก็ต้องขอโทษด้วยเนื่องจากว่าไม่ได้เล่นจริงๆนะ Dark+Shisui คือมันค่อนข้างน่าเบื่อนะครับนะผมไปเล่นเกมอื่นซะจนแบบว่า muscle memory มันอาจจะลืมไปแล้วบางส่วนก็ต้องขออภัยด้วยอ่าและที่สำคัญนะครับนะฝากไปอุดหนุนไก่ตันชิโร่ด้วยนะครับนะตอนนี้ก็ไก่ตันนะครับหกหมัดเนี่ยราคาเริ่มต้นตอนนี้ลดราคาแล้วนะครับนะจากเดิม เจ็ดสิบเก้า บาทเนี่ยเหลือแค่ หกสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับนะสามารถไปเลือกซื้อกันได้เลยส่วนไก่ตันดาบโคเด้งก็เหมือนกันนะครับเมื่อก่อนจากราคาเดิมนะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทตอนนี้เหลือ แปดสิบเก้า บาทนะครับนะตอนนี้คือลดแบบถูกสุดๆนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนไก่ตันผมด้วยนะตอนนี้ของยังมีอยู่นะครับนะก็ไปอุดหนุนไปซื้อกันได้นะครับนะฝากร้าน Shiro Kung ช็อปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของน้องๆด้วยนะครับขอบคุณครับผมอ่ะเดี๋ยวผมมาทวนความจำก่อนนะครับคือไม่ได้เล่นนานมากเลย Dark+Shisui เนี่ยมาเดี๋ยวขออันนี้ก่อน เอ็ก แซด ก่อน โอ้โหทำไมมันรู้สึกว่ามันช้าอ๋อเซิร์ฟ ping หนึ่งร้อยสี่สิบโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตรีเซิร์ฟสักครู่นะครับอ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ได้เซิร์ฟ ping สิงคโปร์แล้วนะครับนะห้าสิบ หกสิบมาตรฐานแล้วนะครับนะอ่ะเดี๋ยวมาขอ เอ็ก แซด กันทีนึงเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะเพราะว่าให้ทุกคนดู ping แล้วเนาะอ่ะโอเค เอ้ยก็ยัง เอ็ก แซด ออกอยู่นี่ว่า เดี๋ยวเราขอขอทวนความจำสักแป๊บนึงนะวอร์มสดๆเลยในเมื่อแบบว่าแม่เล่นมาหนึ่งเดือนแล้วจะไหวไหมก็ยังไม่รู้เลยเหมือนว่ากลับมาฝึกเล่นอ่ะ <laughs> กลับมาฝึกเล่น Dark+Shisui อ่ะถ้าเกิดไปเล่นเจอกับคนที่แบบเล่นบ่อยๆตอนเนี้ยผมว่าผมผมไม่น่าไหวว่ะเออพูดพูดพูดตรงๆนะไม่น่าไหวนะคนที่เล่นทุกวันที่แบบเล่นบ่อยๆจนโหดแล้วตอนนี้ผมว่าไม่ไม่น่าสู้ไหวว่ะนะครับจริงๆนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะวอร์มน้อยแต่ปล่อยหนักหรือเปล่าก็ไม่รู้มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเดี๋ยวเอารอบแรกเจอใครดีวะน้องเวฟเลยกันน้องเวฟอันน้อยนะอันน้อยๆนะครับน้องเวฟบอกว่าพี่ไม่เล็กนะจ๊ะใช่ป่ะ <laughs> เออโอเค
Round one, fight!
โอ้ยโอ้ยโอ้โหแล้วตาเขไปไหนอะลูกโอ้โหยังเปิดเคนหลบได้อยู่โอ้ my god ยังโดนอยู่ฮะจังหวะนี้เอ้ยโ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 อ้ยเอารุนแรงรุนแรงเหรอเราอะฮะ เฮ้ย โอ้ยโอ้โหเจาะเคนเลยแม่ โอ้โหไม่โดนเลยว่ะเรา โอ้โห เปิด skill เผาช้าไปไหมเราเนี่ย skill เผามันช้าไปไหม โอ้โหไม่โดนเลยว่ะ ไม่โดนเลย ความมงความแม่นหายไปไหนหมดวะ โอ้ยแม่เดี๋ยวนี้ปาดปาดบูซี่ไม่ค่อยโดนเลยอือหือแต่ว่าอันนี้โดนอยู่ โอ้ยังเปิดเคนหลบได้อยู่ โอ้โหไม่มี skill เว้ย โอ้โหเรียบร้อยกูตายเลยไม่ได้เปิด skill เผาแม่ โอ้โหสงสัยไม่เล่นนานนี่ reflex หายหมดจริงนะครับเดี๋ยวขอตั้งสติก่อนแม่ชิโหลเอาสติกลับมาก่อนดิ
Round two. Fight!
โอ้โหแม่งตัดเคนกูเลยนี่หว่า เอ้เล่นตัดเคนเล่นตัดเคนแล้วไงมานี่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 อ่ามันนี่ มันนี่เลยมันนี่เลยไม่มี skill ต่อ นี่ไง skill สดไป โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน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 อย่างนี้โดนอย่างนี้อุ้ยแม่งแม่ง skill ซีสวนไอ้นี่มันการเล่นจัด กู skill เผารอเลยแล้วสวนนี่ไงเรียบร้อย skill เผารอไว้เลยรู้อยู่แล้วว่าต้องสวนนะครับ
Round three. Fight!
มา ไป นี่ไง skill สดโอ้โหอย่าตัดออกนะเว้ยช็อตเนี้ยเข้าใจว่าอายุอย่าตัดออกนะมันสวยจริงอุ้ยอุ้ยแล้วกูโดนสวนโดนไม่เต็ม skill เท่าไหร่ เอ้ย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  เอ้ยแล้วหันสะบัดหันนี่ไง step เริ่มกลับมาแล้ว นี่ไงมงสดโชว์ด้วยเอ้ step เริ่มกลับมาแล้ว step มันเริ่มกลับมาแล้วว่ะนี่ไงมันเริ่มกลับมามันเริ่มกลับมาจริงนะแฮะโอ้ยนี่คนตัดไม่ต้องตัดให้เสียเวลาแมตช์นี้จบเร็วยังไงพอไหมสองหนึ่งแล้วหรือว่าจะเอาต่อได้เอาต่อได้ต่อให้แชมป์ต่อคิวรอบหน้าได้ step มันกลับมาแล้วนะครับแหมสงสัยต้องต้องแบบว่าเล่นไว้ก่อนสองสองสามเกมถึงจะกลับมาเอาโถความจำเรา
Round four. Fight!
ไป โอ้โหเอ็กซ์โชว์แต่ว่าโดนแค่ skill เดียวอือหือ เอ้ยเอ้ยไม่เข้ามาเว้ยรู้อ่ะ อ้าว เอ้ยเอ็กซ์โชว์โอ้โหเอ็กซ์โดนฮะแต่ว่ามันสวนนี่แม่งสวนเอ็กนี่เอ็กซ์ออกนะเมื่อกี้ ห้าพันเน้นๆนะครับ นี่ไง นี่อุ้ยมันหลบเอ็กซ์ว่ะ เอา เอ้ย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  เอ้ยกะว่าจะแบบรอสวนนิ่งๆไง เอาเบิร์ดเคนหลบทันเว้ย โอ้โหแค่ หลบเอ็กซ์อีกแล้วอ่ะเฮ้ยแล้วกูเข้ามาทำไมเนี่ยมาเข้ามาทำไมอ่ะออกไปก่อนเลยเดี๋ยวโดนดูด เนี่ยปึ๊บปึ๊บโอ้โหมีเคนอีกว่าเราอ่ะ เคนหนาเตอะเลยน่ะ เฮ้ยไม่มีเคนว่ะไม่มีเคนเว้ย ไม่มีเคนว่ะ โอ้โหเฮ้ยเคนแตกนะโดนเอ้า โดนล่อดูดนานเมื่อกี้เคนแตกเลยครับ เอ้าปัดบูซี่โดนว่ะ จะชิบหายแล้วทำไมกูชอบโดน skill สี่ก๊อตแบบโง่ไม่เข้าใจว่ะเออหลายทีละ โดนนะโดนปึ๊บ นี่ฮะ ปึ๊บเรียบร้อยเมมเต็มร้อยนะครับ combo ไปเลย <laughs> เมมเต็มร้อย โอเคมาต่อไปต้องลองกับน้องแชมป์นะไหมเฮ้ยแต่แต่ลองกับน้องแชมป์ได้อยู่เพราะค่าหัวมารินผม สิบห้า เอ็ม นะครับน้องแชมป์ค่าหัวไพเรต สิบสาม เอ็ม ใกล้ๆเคียงกันอยู่อันนี้ผมผมเอาค่าหัวฝั่งมารินสู้กับน้องเวฟนะครับ
Round one. Fight.
ปึ๊บปึ๊บโอ้โหอันนี้ไม่โดนนะครับ เฮ้ยโดนโอ้โห โดนว่ะอุ้ยสวนเหรอสวนเหรอ อุ้ยหมัดไอ้นี่เหรอเอ้ย เอ้ยหมัดไอ้นี่ว่ะหมัดกูล หมัดกูลเว้ยเชี่ยยีซุยหมัดกูลโอ้ my god โอ้โหใจเย็นใจเย็น ไม่มี skill ต่อว่ะโอ้โหจะดูดสองต่อก็น่าเกลียดนะครับผมจะดูดน้องเขาเมื่อกี้ก็น่าเกลียดนะ เออจะดูดก็น่าเกลียดว่ะเกรงใจอ่ะเออเกรงนี่ไงเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ เกือบตายแล้ว เฮ้ยโดนครับอย่างนี้รอดยากครับผมเรียบร้อย
Round two. Fight.
เริ่ม เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนจังหวะโชคดีเหลือเกินชิบหายแล้วโดนดูดเลือดนะครับ เฮ้ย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 เอาเอาโดนอยู่ skill สดยังโดนอยู่ เอาเอาเรื่อง ปาดบูซี่ไปเอ้ยโดนบูซี่โดนพอดีครับ แล้วเป็นอะไรทำไมกูต้องยืนรับ skill เดี๋ยววะเนี่ย ขอสวนเอ้ยสวนไม่ได้ว่ะแม่งไม่โอ้โหนี่มันเปิดเกณฑ์สวนไม่ได้ครับมันต้องรอแล้วผมโดนดูดเลือดหนักเลยว่ะเสียเลือดไปเยอะแล้ว พรเอ็กแซไม่โดนเลยกูอุ้ย skill C นี่ hitbox มันใหญ่จริงๆว่ะ อุ้ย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  อุ้ยชิบหายละชิบหายละนะครับ โดนดูดเลือดไปเยอะเลย โอ้โหอุ้ยอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยว่ะ เชี่ยโดนดูดเลือดอ่ะแม่งเอ้ย แม่งไม่ได้การละกูโดนดูดเลือดอย่างนี้ไม่ได้ละต้องเมมละนะครับติดเล่นไม่ได้ละ ไอ้หมัดกูนี่ไม่จริงๆเลยว่ะ
Round three. Fight!
เอานี่ไงโดน skill สดไป เฮ้ยมีจะดูดเลือดสวนไงเราอ่ะ มีสวนมีสวน นี่ไงผลของการไม่ได้เล่นนานไง แต่ก็ยังโดนอยู่ก็ยังโดนอยู่อุ้ยวับหลบว่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้การแล้วอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ เม้มปากสวนนะครับเมื่อกี้เออไม่พูดเลยครับเมื่อกี้
Round four. Fight!
ปึ๊บ อือหือแล้วโดนเน้นๆเอ้ยมานี่เลยอย่าสวนนะขอร้องอย่าสวนนะแชมป์ <laughs> ไม่มี skill ที่กูโดนสวนเลยอ่ะ แม่งเอ้ยดูดเลือด ดูดเลือด เคนมันแตกนะครับ skill Z ไอ้กูน่ะถ้าเกิดเปิดค้างอ่ะผมเลยไม่ไม่รีบเปิดเมื่อกี้ผมรอเขา skill มาก่อน ดูก่อนเออว่าเขาจะใช้ skill อะไรไง ถ้าถ้าเกิดเมื่อกี้ เอ็กซ์ แล้วนี้กูโดนนะเนี่ย ทำไมเดี๋ยวนี้ไอ้ไอ้กลมๆมันไม่ตามหรือว่าขนาดอยู่ใกล้ระยะนะมันปรับใหม่วะหมัดกูนะ อุ้ย เอ็กซ์ โดน อุ้ยโหดูสองต่อได้นะแต่แต่ไม่เอาไม่ทำนะครับเห็นเป็นเห็นเป็นน้องเลยไม่ทำ โอ้ย อุ้ยอุ้ยไม่โดนถ้าโดนนะตายนะโดนนะตายนะ โดนนะตายนะเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้โดนนะตายนะ อ้าวอย่างนี้ หลอดยากครับผมเรียบร้อยโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้ซ้อม Dark+Shisui มาหนึ่งเดือนเกือบสองเดือนนะครับหลังจากที่ผมลงคลิป Dark+Shisui ล่าสุดก็เดือนที่แล้วป่ะเออเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนที่แล้วนะครับนานแล้วล่ะนะเผลอๆสองเดือนแล้วมั้งไม่ได้จำนะครับลงคลิปไปก็ไม่ค่อยได้จำเท่าไหร่สมองปลาทองมากกูกูเป็นเจ้าของช่องจริงป่าวะเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็น้องๆได้กลับมาเห็นผมเล่น Dark+Shisui อีกเช่นเคยนะครับนะพี่ๆน้องๆคนไหนที่เห็นผมเล่น Dark+Shisui อีกแล้วก็นั่นแหละนะครับแล้วก็หวังว่าจะดีใจกันนะครับนะถ้าเกิด step ผมอาจจะฝีมือ drop ไปบ้างก็ต้องขอโทษด้วยขออภัยด้วยนะเพราะว่าไม่ได้เล่นนานจริงๆนะนะครับนะเพราะว่าพักหลังนี่มันไปเล่นอย่างอื่นซะเยอะนะครับแล้วเรื่องการกดการปุ่มอะไรเนี่ย combo ต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีแบบหลงๆลืมๆกันบ้างนะครับนะมันอาจจะแบบว่า reflex อาจจะช้าไปบ้างสักนิดนึงนะครับนะอาจจะแบบมีมีช็อตเออๆเยอะอย่างเช่นแบบผมยืนโง่ๆแบบรับ skill ซีก็อตคูเมนค้างอ่ะเพื่ออะไรก็ไม่รู้เออชอบไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนแกตัน Shiro Kung แล้วก็ไปอุดหนุน Robux ร้าน Maru Shop ด้วยนะครับนะเดี๋ยวให้ลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนะครับนะแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากแล้วก็บ๊ายบายครับผม